บอกเลยว่าสายมูหน้าใหม่ในวงการนี้ใจยังไม่ค่อยถึงก็มีอยู่เหมือนกันแม่ฮายอาภาพรกับพี่อัมพรแหวนเพชรงานนี้บอกเลยว่าเป็นมูแบบเจ็บเจ็บแต่ต้องเก็บอาการจะเป็นยังไงไปชมกันในช่วง
ค่ะ
เจาะแจ๊ะริมจอ
เจาะแจ๊ะริมจอ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
ที่เขาว่ากันไว้เป็นรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งเห็นทีจะจริงก็วันนี้ละค่ะอุ้ยสารพัดอย่าง101 7ย่านน้ำแม่ฮายอาภากับแม่อัมพรแหวนเพชรบอกเคยเข็ดบอกเคยยันแต่มาคราวนี้มันเสียงสั่นเจ็บแต่เก็บกลั้นลั่นความเจ็บนี้เป็นบทเพลง
โอ้ยเจ็บ ดังใจโดนเหน็บด้วยลา ปวดร้าวเหลือเกินทั้งคืนและอาย
หลับตาฟันไป ตกใจแล้วมีคนนะ ปืนจ้องมันจะยิงตรงนั้น ปืนจ้องมันจะยิงตรงเนี้ย จ้องปืนนะแล้วเล็งตรงนั้น จ้องปืนนะแล้วเล็งตรงเนี้ย
ก็อยากมาทางสายหมู่สักแบบมีครูอาจารย์อดทนไว้นะคะแม่แม่ความปังก็อยู่แค่ปลายเข็มถ้าใครถามว่าเจ็บไหมกัดฟันบอกเขาไปเจ็บแต่เก็บอาการ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
แม่
เจ็บแทนเลยอ่ะ
ดูแล้วก็เจ็บแทนอยู่เหมือนกัน
ปืนจ้องจะยิงตรงนั้น
ค่ะ
ว้าย
แล้วก็ตกใจตื้อเลยทีเนี้ย
ดีนะที่แกร้องเฉยๆไม่ลุกขึ้นเต้นด้วยไม่งั้นอาจารย์สักผิดสักถูก
มันเจ็บ โอ้โหคุณผู้ชมเพื่อความเป็นสิริ
ค่ะ
ค่ะ
มงคล